Hit the ground running, yeah, I'm steady breathing. If it's fire that you want and look inside, maybe you seek it. Come and get it if you think you might just miss it.
Catch my vibe, my energy, and before you know it, tunnel vision's all you really need. As we cross the line into infinity, never backing down. I'm
Gotta step into the spotlight, race it to the next stop sign. See me waving at you from the finish line. They know to get it right. I'm on the top, I'm living life. Not about to take me down, it's all mine.
Gotta step into the spotlight. Keep your tippy toes on
Race it to the next stop sign. See me waving at you from the finish line.
Come on in and take a chance, switch it up and never fade. I take it to the limit.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับสี่ประตูตัวเตี้ยครับ X Series ครับ Speed นะครับวันนี้ก็พาชมเป็นสีดำนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ไม่มีสีเทาแลมโบให้เลือกครับ มีเฉพาะสีดำกับสีขาวเท่านั้นนะครับ แล้วสำหรับตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุด แล้วก็ตัวเตี้ยเนี่ยสี่ประตูตัวเตี้ยไม่มีสีดำให้เลือกนอกจากตัวนี้เท่านั้น X Series ครับ สองพันยี่สิบสี่ ใหม่นะครับ มาดูออปชันว่ามีอะไรใหม่กันบ้าง สวยขึ้นดีขึ้นนะครับ น่าใช้ยิ่งขึ้นนะครับ ตั้งแต่ไฟหน้านะครับ แอล อี ดี ไฟ daylight นะครับ ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันดีไซน์มาใหม่นะครับ ช่องระบายอากาศ Air Curtain พร้อมไฟตัดหมอกมีให้พร้อมนะครับ แล้วก็จุดเด่นก็คือสเกิร์ตรอบคันนะครับ มาดูสเกิร์ตด้านหน้านะครับ จุดเด่นของเขาก็คือจะเป็นดำเงาดีไซน์ใหม่นะครับ ปีกด้านข้างมี แล้วก็จะมีเนี่ยครับลายคาร์บอนนะครับ ตั้งแต่ด้านซ้ายถึงด้านขวานะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็เป็นลายกราฟิกสวยๆแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใหม่ที่ตัวกระจังนะครับเนี่ยครับจะเป็นโทนเข้มตัดแดงนะครับ มีลายเส้นนะครับ ขอบด้านล่างสวยงามนะครับ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ร้อนแรงคือโลโก้อีซูซุสีแดงนะครับนี่ครับใหม่ที่สติ๊กเกอร์นะครับ ดีไซน์มาใหม่นะครับสัญลักษณ์ตัว X สีดำแล้วขอบ เส้นสีแดงนะครับ สวยขึ้นนะครับ ดูสปอร์ตเร้าใจยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าที่ต้องการเอาไปแต่งซิ่งโหลดนะครับขับสวยๆนะครับตัวนี้ครับ มาดูครับใหม่ที่ตัวล้อนะครับเป็นเป็นตัวดำเงานะครับล้อสิบหกนะครับแล้วก็ดุมล้อเป็นคำว่าอีซูซุสีแดงนะครับตัวนี้เลยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็สเกิร์ตด้านหน้าเนี่ยดีไซน์มาใหม่นะครับทำให้ดูสวยขึ้นนะครับนะครับเร้าใจยิ่งขึ้นนะครับ เข้ากับด้านท้ายนะครับเดี๋ยวจะพาไปชมอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ X Series ตัวนี้มีให้พร้อมปัดน้ำฝนนะครับแบบนี้เลยแล้วก็เสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับดีไซน์สวยงามกระจกด้านข้าง two-tone มีไฟเลี้ยวให้นะครับ แล้วก็ใหม่ที่ตัวสเกิร์ตนะครับตัวครับเป็นการดีไซน์มาใหม่ครับว้าวนะครับนี่ครับว้าวสวยงามนะครับ ทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นแล้วก็ เร้าใจยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้ครับ แผงข้างนะครับเป็นผ้านะครับเนี่ยครับแล้วก็ตัวนี้เป็นดำเงานะครับสวยๆนะครับ เนี่ยครับลายเส้นแดงดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับคอนโซลก็ดำตัดแดงมีคำว่าตัว X นะครับตัวนี้ครับ นี่ครับกรอบจะเป็นดำเงานะครับสวยๆนะครับ แบบนี้เลยครับมีคำว่าตัว X ก็คือ X Series นะครับแล้วก็ภายในจะเป็นจอสัมผัสนะครับแปดนิ้วนะครับนี่ครับตัวหน้าจอจะเป็นโทนแดงนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับจุดเด่น X Series ครับแอร์พร้อมช่องเสียบ ยู เอส บี ซี รองรับ Apple CarPlay Android Auto มีพร้อมนะครับตัวนี้ครับแล้วก็เรือนไมล์ก็จะเป็น สีแดงนะครับสวยๆนะครับ ก็คอนโซลกลางนะครับก็จะเป็นแดงตัดดำสวยๆนะครับ หุ้มเกียร์ก็จะเป็นเส้นสีแดงนะครับ แล้วก็มาดูที่ตัวผ้านะครับเป็นผ้าดำนะครับแล้วก็ขอบเส้นสีแดงนะครับเป็นแดงดำ two-tone นะครับสวยๆแบบนี้นะครับอันนี้เป็นลายมิอุระสวยๆนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์ตัว X ตัวนี้ครับอยู่ที่ด้านพิง นะครับด้านหลังนะครับตัวนี้ครับเดิมจะเป็นอยู่ที่พิงศีรษะนะครับนี้เปลี่ยนใหม่สวยงามขึ้นนะครับ อันนี้ก็พาชมภายในนะครับของตัวสี่ประตูสปีดนะครับ ตอนสองนะครับนี่ครับแผงข้างจะเป็นผ้านะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับไล่เฉดสีดำแดงนะครับสวยๆนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ให้มีช่องวางของนะครับ แล้วก็พาชมเบาะสวยๆนะครับตัวนี้เป็นเบาะดำแดงนะครับเนี่ยครับ นี่ครับลายใหม่นะครับสวยๆครับ เนี่ยครับแล้วขอบลายเส้นได้จะเป็นสีแดงนะครับ นะครับจุดเด่นของ X Series ใหม่นะครับแล้วก็มาดูสเกิร์ตนะครับตัวนี้จะเป็น ดีไซน์มาใหม่นะครับเนี่ยครับ นี่ครับมาดูด้านท้ายยิ่งสวยใหญ่เลยนะครับนี่ครับดีไซน์ใหม่หมดนะครับ สวยงามขึ้นปีกตัวนี้เข้ากับตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับทำให้ดูสวยขึ้นนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับแล้วก็เป็นลายแคปบ้านะครับด้านนี้นะครับสวยงามนะครับ นี่ครับ ออกแบบมาใหม่สวยงามนะครับตัวนี้ครับของคุณลูกค้านะครับ นี่ครับด้านล่างจะเป็นเนี่ยครับลายแคปบ้าด้านล่างนะครับตัวนี้ก็คือทำให้ดูสปอร์ตยิ่งขึ้นแล้วก็ดูเหมือนลู่ลมนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาดู ที่สติ๊กเกอร์ใหม่นะครับนี่ครับดีไซน์ใหม่นะครับบลอนด์แล้วก็ขอบสีเส้นสีแดงนะครับตัวนี้ครับ เนี่ยครับแล้วก็ชุดไฟท้ายนะครับ Triple Armor แอล อี ดี สวยงามนะครับ แบบนี้เลยแล้วก็ตัว อีซูซุตัวนี้จะเป็นสีแดงต่างจากรุ่นปกตินะครับ ด้านขวานะครับก็จะเป็น X Series นะครับตัวนี้เป็นสัญลักษณ์ X Series นะครับด้านขวานะครับ นะครับ นี่ครับชุดสเกิร์ตด้านหลังครับดีไซน์ใหม่นะครับสวยงามนะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่ตัวล้ออีกครั้งหนึ่งครับเป็นล้อ Gloss Black นะครับดำเงานะครับตัวหนังสือโลโก้อีซูซุสีแดงนะครับสวยงามนะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามมีไล่ฝ้านะครับมีให้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็ตัวสเกิร์ตด้านข้างนะครับนี่ดีไซน์เว้านะครับแบบนี้ครับ นี่ครับตามหลักพลศาสตร์นะครับลู่ลมนะครับ ด้านขวานะครับจะเป็นแผงข้างนะครับนี่ครับ สวยงามนะครับลายเฉดสีดำแดงนะครับเบาะดำนะครับสลับแดงนะครับแล้วก็เดินด้ายสีแดงนะครับ ที่ตัว X เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหลังของผู้ขับขี่ซ้ายขวานะครับ แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยดีไซน์มาใหม่นะครับตัวหนังสือสีแดงนะครับพร้อมมัลติฟังก์ชันนะครับแล้วก็ด้านล่างจะเป็นดำเงาครับสวยงามขึ้นนะครับ มาดูที่เรือนไมล์ครับเน้นสีดำแดงนะครับเนี่ยครับมีสัญลักษณ์ตัว X นะครับ แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ที่คอนโซลจะมีนี่ครับลายเฉดสีแดงสวยๆนะครับ ก็ถือว่าเป็น X Series ใหม่นะครับ นี่ครับด้านขวาจะเป็นสัญลักษณ์ตัว X นะครับจุดเด่นของเขานะครับนี่ครับชมสเกิร์ตหน้าครับสวยงามนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับลายสวยงามนะครับก็มาใหม่ครับสองพันยี่สิบสี่สำหรับท่านที่สนใจดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับหรือติดต่อที่ Facebook สมนึก isuzuonline YouTube สมนึก isuzuonline เบอร์มือถือและดีไลน์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า แปด หก เจ็ด แปด หนึ่ง ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมขอบคุณมากครับ
Hit the ground running, yeah, I'm steady breathing. If it's fire that you want and look inside, maybe you seek it. Come and get it if you think you might just miss it.
Catch my vibe, my energy, and before you know it, tunnel vision's all you really need. As we cross the line into infinity, never backing down. I'm
Gotta step into the spotlight, racing to the next stop sign. See me waving at you from the finish line.
Day night, I get it right. I'm on the top, I'm living life. Not about to take me down, it's all mine.
Gotta step into the spotlight. Keep you on your tippy toes all night.
Raise it to the next sunshine. Take you waving at you from the finish line.
Go all in and take a chance, switch it up and never fade out. Take it to the limit.
Spotlight, spotlight.